ฟ้าและท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใครจะรู้ จะรู้ว่ามีอะไรในใจฉัน
สวัสดีครับผมชัยยศนะครับ
ก็คงจะมีอะไรไว้ให้กัน
ประสานงานโครงการสองไทยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมางานแต่งของพี่ต๋องนะครับและก็น้องไก่นะครับซึ่งเป็นสมาชิกนะครับของสองไทยนะครับ
คงจะมีตะวันที่สดใส ก็คงมีเดือนและดาวดวงนั้น
เราจะสามารถเราจะมาสัมภาษณ์
ที่เธอฝันใฝ่
ความรู้สึกของพี่ต๋องนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในวันนี้นะครับ อ่านะครับ นี่นะครับคือพี่ต๋องนะครับ <laughs> พี่ต๋องรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจมากนะครับ วันนี้ที่มีวันนี้นะครับ แต่งงานครั้งแรก แต่งงานครั้งแรก
เดี๋ยวนะครับ พี่ต๋องแต่งงานกี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก แล้วเอ่อ เชิญ พี่เซอร์นะครับ มาสัมภาษณ์แล้วก็ตั้งคำถามนิดหน่อยนะครับ
เมื่อคืนได้ถามต๋องว่าคิดดีแล้วยัง ต๋องบอกว่าคิดดีแล้ว เอ้ยไม่ทันคิด อะไรต่อ
ก็สัมภาษณ์ความรู้สึกต่างนานานะครับ กับบรรยากาศงานเมื่อคืนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ ตอนขึ้นเวทีครับ
ก็ตื่นเต้นครับเหนื่อยด้วยปวดขาทั้งคืนเลย
จะรักเพียงเธอ และพร้อมจะทำให้เธอสดใส ฉันมั่นใจ เรามีอะไรอะไรที่เข้ากัน ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน ก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ
ให้ให้พี่เซอร์
ไม่มีอะไรต้องคิดมากหรอกมั้ง คิดมากไปมันก็ทุกข์
เป็นอย่างไรก็ยัง
ตัวไม่ทัน
อืม
อยู่
ดีดีครับดีจะได้มีทายาทสองไทย
ใจมันรู้
มาร่วม
มันรู้ว่ามีสิ่งเดียวคือเธอนั้น
อุดมการณ์ อุดมการณ์ อุดมการณ์มวลมวลแบบสองไทย
จะเก็บเอาความห่วงใยไว้ให้กัน
เอา ไม่มีสคริปต์ให้เนาะ
เก็บเอาคืนวันที่ซึ้งใจ
น่าจะ เอ้ยจะจะ ถามอะไรต่อ
เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่
ยังไงก็ขอให้ เจ้าบ่าว สุขภาพดีๆ สุขภาพจิตสุขภาพใจ
ครับผมครับ
เป็นเขยบ้านใต้ก็ ต้องขยันหรอมั้ง
นะ
อืม อิสระก็ถูกจำกัดลง ขอบคุณครับ
ก็คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกัน ก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ก็เธอคือดวงตะวันที่ฉันนั้นมีอยู่เต็มหัวใจ